ครับพี่น้องเห็ดเผาะหมู่แรกเขา ก็ได้อยู่แล้วครับกำหนึ่งพี่น้องสิบกว่าดอก ครับ ดอก งามอยู่ครับพี่น้อง เอาครับเก็บใส่ถุงได้ไป หาเบิ้งอีกจังหน่อยได้กลับบ้านครับพี่น้อง นี่ครับได้ห้องถุงแล้วครับพี่น้อง ไปครับหาต่อกันครับพี่น้องครับพี่น้องพออีกแล้วครับขี้เกาเขาพี่น้องเขาบ่เบิดครับ นะฮะเลาะเบิ้งขี้เกาเขา นี่ครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกอยู่ครับนี่ขี้เกาเขาพี่น้อง ดอกน้อยดอกหนึ่ง ครับ พอได้อยู่ครับ เพิ่นเอาบ่เบิดพี่น้อง ไปครับหารอบมาอีกพี่น้อง ครับพี่น้องพอแล้วครับสามสี่ดอกพี่น้อง นี่ครับสองดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก สี่ห้าดอกครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกห้าดอก ดอกครับ หาเบิ้งอีกครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ล่าสุด อ่ะครับ ใส่ ถุงกันเดี๋ยวหาต่อครับไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องพออีกแล้วครับนี่ครับ บ่ได้เคลียร์ยากเลยครับพี่น้อง ยางมาเห็นเลยครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอก นี่ครับ หมองเก้าขี้เก้าเขาครับพี่น้อง หาเลาะเบิ้งขี้เก้าเขา เพิ่นเอาบ่เบิดครับ ห้าดอกดีครับอีก หกดอกนะครับ นี่ครับ เจ็ดดอก แปดดอกเก้าดอก นี่ครับ สิบดอก นี่ครับ พอได้อยู่ครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้มื้อนี้ พอได้กินครับ พี่น้องพอแล้วครับพี่น้องขาลงครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกน้อย สองดอกแล้วครับ ก็อยู่พี่ดอกหนึ่งครับ สามดอกครับ นี่ครับหอยคนเชียร์ แหลกเอเลยครับพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นได้อยู่ที่ครับหม้องนี้ หาเลาะเบิ่งขี้เก่าเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง เพื่อเพิ่นหาบ่เบิด ให้เป็นเชื่อแหลกเอเล่ได้ครับ อ่ะครับหาเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง พออีกแล้วครับพี่น้องขากลับครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ ยังไม่ได้เคลียร์ครับนี่ เก็บอันที่เห็นก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นี่ครับอีกครับน้อง นี่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ นี่ครับอีก สิบสาม นะครับ สิบสี่ น้อยๆครับ สิบห้า เคลียร์เบิ่งดีๆก่อนครับพี่น้องจะได้ตื้มกันอีก ครับ สิบสี่สิบห้าดอกครับพี่น้อง นะครับ เก็บใส่ถุงครับ นี่ครับ พอแกงเลยพี่น้องหาไปหามาเอาครับหาเบิ่งอีกหน่อยได้ไปหามาไหมครับพี่น้องไปครับ เดินทางกลับแล้วพี่น้อง หมกขึ้นแล้วครับเริ่มสิค่ำแล้ว ครับเห็ดเผาะห่อก็ได้พอแกงเนี่ยครับพี่น้อง ได้เยอะดอกจากถ้วยหนึงแกงใช้น้ำอะไรเอาครับ เอาครับเดินทางกลับกันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมนายโอก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม